เตียงนอน
อันนี้นะครับ อันนี้ครับ นี่ที่ไหนครับ นี่ค่ะก่อนเข้าห้องนะครับ ก็จะมี
ไม่
นี่ประตูเข้าห้อง นี่ไงป๊าทำประตูเข้าห้อง
เตียงนอนด้วย
อ้าวเตียงนอนน้องคินเห็นสระว่ายน้ำไหมครับ
เห็น
อ๋อมาดูห้องน้ำนะครับ ว้าวเท่จังเลย
โอ้ สระว่ายน้ำ
ไหนอ่ะ
เห็นวิวเลยเนี่ย เห็นวิว บ๊ายบายโอ้โหอยู่ข้างนอกนี่แหละ
ว้าว ห้องน้องคินมีเห็นสระว่ายน้ำด้วย
ป๋า
เย้
เฮ้ยมีขนมมีเจอ M&M แม่ฟรีไหม
น้องคุณชอบไหมอ่ะ
ชอบ
คุณ
เจอ E M M แม่นี่ปิดไฟเหรอ